สบายดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า อันคลิปนี้แม่น้อยก็สิมาเล่าสู่พังเล่าเรื่องสู่พัง มันเกิดกับตัวข่อยเองเมื่อวานนี่พี่น้องตาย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 ได้ช่างว่ามันเป็นในแบบนั้นพี่น้องจ้าสิเล่าสู่พังนี่เมื่อวานเนี่ยข่อยไปแลกเงินอยู่ห้านแลกเปลี่ยนเงินตาเนาะอันนั้นข่อยแลกมานั่นอันเงินสองล้านปลายแลกเอามาให้ค่าหวยเนาะ แลกมาให้ค่าหวยให้นางอ้นใหญ่อืม ค่าหวยหันสองล้านปลายข่อยเลยไปแลกมาให้เรา แลกแล้วข่อยก็เอาไปให้เราเนาะ ให้เราก็เราก็นับเรียบร้อยได้วานนี่พี่น้องเลย เรายังบ่ทันสังเกตข่อยว่าเนาะ มาตอนบ่ายของมื้อนี้ผัดไปเราว่าว่าเราพ้อเงินปลอมพี่น้อง เราเลยให้ให้ลุงนั่นแลนมาหาข่อยว่าแม่น้องเงินค่าหวยวานนี่หั่นน่ะเป็นเป็นเงินปลอมหนึ่งใบว่ะแน่ใบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ไปแลกในห้างเปลี่ยนเงินตราเลยค่ะทุกคน ข่อยก็บ่ได้สังเกตได้เนาะข่อยก็นับนับเป็นคัดจังซี่แหล้วพี่น้องนี่เด้ข่อยก็นับเป็นคัดจังซี่แหล้วนี่นี่นี่ ข่อยก็บ่ได้ฮู้ว่ามันสิแม่นเงินปลอมเงินแปลมนี่นี่เด้นี่ไผสิสังเกตนี่เด้นี่นี่ ห้านห้านเฮาก็บ่ได้สังเกตว่ามันเป็นเงินปลอมมันหลายคัดเนาะ ข่อยก็จังซี่แหล้วพี่น้องเอ้ยข่อยก็เอามาแล้วข่อยก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเท่านี้แล้วข่อยก็นับ ข่อยก็บ่ได้ฮู้ว่ามันมีอันหนึ่ง มีอันใบหนึ่งที่เขาแลกไว้นะมันเป็นเงินปลอมนี่ นี่เด้เงินปลอมมันนี่ฮะอันนี้เงินแท้นี่นะพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อข่อยสิบอกเด้อนี่เด้นี่ เตือนภัยเลยค่ะทุกคน เบิ่งเงินคักๆเด้อทุกคนเด้อ นี่เด้ ข้างนี้นี่ บ่มีรูปลุงไกรสอนนี่ข้างนี้นี่มีนี่เด้รูปลุงไกรสอนข้างนี้นี่นี่ มันก็แตกต่างสีสันพี่น้องเอ้ยอ้าข่อยก็บ่ได้เบิ่ง ข่อยก็ได้ ทิ่มไปละล่าแสนหนึ่งนั่นโอ้ข่อยไปถามเขาเขาก็ว่า เอ้า เขาบ่ได้รับผิดชอบเขาบอกเลยเด้ เออ ให้เบิ่งเงินก่อนออกห้านแล้วเขาก็บอกเนาะเอาข่อยก็นับนับไปซื่อๆแล้วของคนเคยแลกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อือข่อยก็บ่ได้ฮู้ว่ามันแม่นเงินปลอมข่อยก็บ่ฮู้จักข่อยก็เอาไปให้เอานับเอาเอาอ้นค่าหวยเอาสองล้านปลายเด้ออ้นข่อยก็ให้นางอ้นคักแน่ค่าหวยค่าหยังนะข่อยเอาไปให้ลาว มื้ออื่นมาค่ะบ่ายๆมานางอ้นให้ให้ ให้นางลุงถือมาไม่เท่าน้อย มีใบหนึ่งเงินปลอมเด้อเงินหวยเจ้านี่มีใบหนึ่งเป็นเงินปลอมว่ะ ไม่มีข้างนี่นี่บ่มีรูปลุงลุงไกรสอนข้างนี่นี่มันต้องมีนี่ธรรมดานี่ เงินแท้นี่มันเป็นแบบนี้นี่ อันนี้ของแท้นี่เด็ก มันสิมีรูปลุงลุงไกรสอนอยู่ในนี่นี่ เป็นเงาอยู่นี่ล่ะนี่ค่ะทุกคน นี่ของแท้อันนี้ฮะของ ของปลอมแยกกันเกือบบ่อยากออกเลยแหละของเขาแนบใส่กันเป็นคัดจังซี่เนาะค่ะทุกคนเนาะนี่นี่เขาแนบใส่กันจังซี่ เขามาแนบใส่กันจังซี่ให้ข่อยนะนี่นะ นี่นะเขามาแนบใส่กันจังซี่ให้ข่อยนี่แนบนะเนี่ยข่อยข่อยก็บ่ได้สังเกตเงินข่อยก็เลยนับมันหลายใบนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบโอเคครบเลยเนาะข่อยก็ครบข่อยย่างออกมาอืมข่อยก็เอามาให้นางอ้น แลเป็นหยังวันนี่ก็นั่งเว้ากันเล่นกันเฮิงเติบแล้วนั่นนางอ้นนับเงินหนึ่ง สอง สาม สี่เออครบแล้วนะเช้าครบแล้วแล้วก็ว่าเออข่อยก็โอเคเด้อครบไปเด้อวิทย์หนีวิทย์สินเด้อว่าเนาะ บัดมื้ออื่นยามมื้อเช้ามาบ่ายๆมาน้องลุงเลิกโรงเรียนมาเพิ่นโทรหาข่อยแล้วข่อยนอนข่อยบ่ได้รับสายบัดนี้นะทุกคนเพิ่นเลยให้นางลุงน่ะแล่นมาแม่เฒ่าน้อยว่าเงินหวยเจ้าใบหนึ่งนั่นแม่เฮาว่ามันเป็นเงินปลอมบ่มีรูปลุงไกรสอนในนี้ว่าเออบัดข่อยมาสังเกตเบิ่งเออ จนแทบสิแยกบ่อยากออกเลย ข่อยก็บ่ได้รู้จักว่ามันเป็นเงินปลอมอืมของข่อยให้แลกมาอยู่ในห้างแลกเปลี่ยนเงินตาคักแน่พี่น้องผู้เจ้าสิว่าแนวใดซะ เออเตือนภัยเด้อ เด้อทุกคนเด้อ อันนี้นั่น ไผอันแลกเงิน หลายๆนั่นนับเบิ่งคักๆเด้อค่ะทุกคนเด้อนับเบิ่งเงินคักๆแล้วจังพีเบิ่งเงินว่ามันแม่นของแท้บ่ของปลอมเขาสิซ่อนมาจากใบสองใบเขาซ่อนมาในคัดหนึ่งนั่นเออ อันคัดหนึ่งสามคัดแล้วบ่เขาซ่อนให้เฮาในหนึ่งใบนี่เฮาลุกไปได้แสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลุกไปได้ข่อยก็สองร้อยอันนี้หันเงินแสนหนึ่งนี่มัน ตกอยู่ร้อยห้าสิบบาทได้นี่อืมลุกไปได้ข่อยหัน ร้อยห้าสิบบาทนี่เสียเงินถิ่มดอลลาร์นี่ ไปถามเขาอยู่ในห้างเขาบ่รับผิดชอบได้ค่ะทุกคนเขาบ่รับเด้อ เด้อพี่น้องเด้อเขาบ่รับผิดชอบเด็ดขาดเขาเว้าแล้ว ข่อยไปถามอยู่ในห้างเขาเขาก็บ่รับผิดชอบเด็ดขาดอืมเขาบอกว่า ก่อนออกจากห้างเขาต้องเบิ่งต้องเช็คต้องกวดเบิ่งคักแน่เออเงินเจ้าครบบ่เงินแท้เงินปลอมครบบ่ถ้าว่าเฮาพ้ออยู่อันถ้าว่าเฮาพ้ออยู่ห้างเลยนั่นเฮาคืนเขาได้อันนี้รถมาข้ามคืนแล้วพี่น้องเขาก็บ่รับผิดชอบอันนี้มันข้ามคืนหนึ่งเลย ข่อยก็คิดว่า ห้างแลกเปลี่ยนเงินตราเนาะพี่น้องเนาะใครจะคิดว่ามันสิมีเงินเทียมนะฮะ เงินปลอมมาขี้ตัวข่อย ตายพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเด้อระวังเด้อจ้าทุกคนเด้อแลกเปลี่ยนเงินน่ะเบิ่งเงินคักๆเด้อค่ะทุกคน เออเบิ่งเงินคักๆเด้ออุทาหรณ์ข่อยนี่ข่อยถือกับตัวเองข่อยหากะถือเสียเงินละล่าร้อยห้าสิบบาทนี่โอ้ยได้ใช้หนี้เขานางอ้นแล้วนี่โอ้ตายตายพี่น้องเอ้ย แย่แย่แย่นั่นนี่ก็ลุกไปได้เด้เนาะ ตายแหละ ไผสิคิดสิพันเนาะพี่น้อง บ่เคยถือจักเทื่อเด้อทุกคนป้าก็ถือครั้งแรกอันนี้เนาะเขาว่า ถือเงินปลอมนะอันนี้เนาะเขาเว้าหาเนาะนี่เด้ สีมันก็คนละอย่างเอาได้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ แยกกันสิบ่จักออกพู้นแล้วว่าเงินนี่เด้ ฮะสีก็คนละสีแหละเนาะ โอ้ข่อยว่าอยู่ข่อยเห็นเรานับนับวางใส่วางใส่คนสิ ตายเลยที่จีกทิ่มบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไผถูกไผก็บ่พอใจอีต้นเขาอืมไผถูกเงินปลอมก็ เขาก็เสียใจเนาะทุกคนเฮาเนาะ ข่อยสิจีกทิ่ม ใบนี้นี่มันโพดละ ข่อยสิเอาไปบอกเขาหลายๆคนว่าเวลาแลกเงินให้เบิ่งเงินแต่ละใบเด้อให้นับคักแน่เด้อคันซั่นเลย รับรองเลยว่า ถูกของปลอมพี่น้องหั่นได้ก็อย่า เผื่อไว้ก่อนนะดีแล้วพี่น้องให้ข่อยนั้นบ่มีความระมัดระวังเฮาแลกดูเฮาก็บ่เคยถูกเฮาก็บ่ฮู้แล้วว่าสิถูกหั้นนะพี่น้องข่อยก็ได้ เสียเงินถิ่มละล่าแสนหนึ่งจะแม่นว่าโอ้ยอยากหายเด้ โพดโพพี่น้องเอ้ย หมดไปเด้อเด้น่ะเงินแห้งบ่มีแห้งกระเต็ก มาถูกซะแห้งถูกแห้งซ้ำอีว่ำถูกค่อยกิดคือเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ยอีหลีได้ทุกคนข่อยสิเว้าจังซี่ซะ อู้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบจะเป็นละมันช่วยข่อยก็ได้เบื่อเด้ทุกคนเลยแฮงบ่มีพันแฮงเฮ็ดใส่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลูกก็สิเฮียนอีกแล้วนี่ โอ้ห่างช่างเท หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ด เหลือใจเหลือหกเหลือใจสิเอาเข้าธนาคารไว้ก่อน บาดนี้แลกเงินข่อยสิเบิ่งคักๆบัดนี้สิ ข่อยสิเบิ่งอีหลีอะลอทุกคนเลย บ่เบิ่งบ่ได้ดอกข่อยนี่บ่ได้เด็ดขาดบ่เบิ่งบัดนี้ข่อยสิเบิ่งพึ่งเบิ่งเลยพึ่งแต่ละใบแต่ละใบแต่ละใบของแท้บ่ลองสิพึ่งเบิ่ง ไอ้รถไปอันนี้มันก็บ่แม่นแล้วเป็นอันนี้ ลุบแล้วทุกคนเลย อ่าเด้ ช่วยซ้ำช่วยซ้อนได้แท้ แลกเงินเมื่อวานนี่นะ มีแต่แนว เบื่อเอ้า นั่งอยู่ซื่อๆก็ถึก ถึกเงินปลอมเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ก็สร้างมัน มันก็เป็นบทเรียนให้เฮา มันก็เป็นบทเรียนให้เฮาเด้อค่ะทุกคนเด้อ เที่ยวหน้าเราค่อยสิพึ่งเบิ่งดีๆเขาย้านถึกเงินปลอม หิวข้าวเด้อบัดนี้ ป่นปลานี่ก็พอวันก็โอ้ยเนาะบ่กินซ้ำนี่โอ้ ลุงพงคือบ่เห็นเรามาว่าหลายมื้อแล้วว่ะ บ่แม่นสู้แล้วบ่ลุงพงพอนางทอง ใครจะเกิดจิบฟันว่าสิถือเงิน จะญาตินะเนาะ ใครเอาไปซื้อเขาเนี่ย เขาหิ้งเขาได้พี่น้องอ่ะ บ่ได้ได้ใครเอาไปซื้อเขาเนี่ย อืมบ่ได้เด็ดขาด คุณไปซื้อเขาเนี่ย เขาห้องตำรวจมาหรอกนั่นน่ะ เอาเงินปลอมมาใส่เขาป่ะ เข้าคุกแล้วพี่น้องเอ้ยเงินเว้าแล้วใช้เงินปลอม เฮ็ดได้จังได้หัดไปอีกโอ้ตายตาย ลุกได้ เขาแลกหันสี่ล้านดอกเขาแลกเขาไปใส่นี่เขา อยู่ดีๆก็ช่วยเนาะทุกคน เสียเงินละล่าแสนหนึ่ง เด้ โคตรแล้ว หิวเข่าวพี่น้องนะ รอบบ่ายแล้วนะ บ่ายสามสี่โมงละ อืมคนส่งคลิปเสียงมาละ อุ๊บ กินข้าวหุงเฮือนเขาจ้ะ บ่อยากข้าวเหนียว อืม มาเล่าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้ออุทาหรณ์ เป็นบทเรียนเนาะพี่น้องเนาะ มาเตือนภัยว่าจีสาทุกคนเนาะ อันเพื่อว่าเราไปแลกเงินหลายๆนะแลกหมื่นบาทสองหมื่นบาทเราต้องเบิ่งเงินกะกักพี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อย่านถือเงินปลอมเนาะค่ะทุกคนเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อ อันคลิปนี่ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้าลาไปก่อนเด้อคลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า เอฟ ซี สุขุทุกคน